สวัสดีครับทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ติดตามช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับผมจะเทียบความสวยนะครับ ระหว่าง Honda PCX 160 นะครับ กับ Honda Wave 125 ตัวท็อปนะครับผมนะฮะ Wave 125 นี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะครับ สีขาวแดงนะครับนี่ครับ เป็นตัวล้อแม็กนะฮะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ 17 นะครับ ส่วน PCX นี่เป็นล้อแม็กขอบ 14 นะครับผมนะฮะ ส่วนตัว PCX ตัวนี้จะเป็นสีดำนะฮะ ดำก็จะออกดำแบบด้านๆนะฮะนี่ฮะ สีเขานะครับ เขาก็ทำมาสวยนะครับผมนะฮะ สีเขาแบบสไตล์สีแบบด้านๆนะครับนี่ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเวฟ125นะฮะ เวฟ125ตัวนี้จะเป็นสีขาวแดงนะฮะ ตัวนี้จะออกเป็นสีขาวแบบเงานะครับผมนี่เงาวับเลยนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ PCX นะครับ PCX ตัวนี้จะเป็น เบรกหน้าแบบ combine เบรกนะครับผมนะฮะดิสเบรกหน้านะฮะลูกสูบแบบ 2 สูบนะครับ combine เบรกนี่จะมีสายดิสแบบ 2 สายนะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับปั๊มดิสเขานะครับผมนะครับ แกนโช้คก็จะเป็นสีดำนะฮะ ตัวนี้จะเป็น ขอบ 14 นะครับ แล้วก็ใช้ยางของมิชลินนะครับผมนะฮะยางนอกใช้ของมิชลินนะครับ แบบ tubeless นะครับ ตัวนี้จะไม่มียางในนะครับผมนะ นี่ฮะเป็นแม็กลายใหม่ล่าสุดของ PCX ปี 2022 เลยนะครับผมฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเวฟ125 นะฮะ เวฟ125 นี้ก็จะเป็นแบบดิสเบรกธรรมดานะฮะนี่ฮะยางก็ใช้ของ IRC นะครับผมนะฮะขนาดยางก็นี่ฮะ70/90 นะครับขอบ 17 นะครับ ส่วนดิสก็จะเป็น ดิสเบรกหน้าแบบลูกสูบเดียวนะครับปั๊มเล็กนะครับผมฮะก็จะเป็นแบบ ขอบ 17 ล้อแม็กนะครับ แบบมียางในนะครับตัวนี้นะครับ จะไม่ใช่แบบ tubeless เหมือน PCX นะฮะนี่ครับก็จะมียางในนะครับผม ตัวนี้ เวฟ125 นะครับ ขอบหลังก็ขอบ 17 เหมือนกันนะครับผมนะฮะส่วน PCX นี่ขอบหลังนี่จะเป็นขอบ 13 นะครับผมนะฮะข้างหน้าขอบ 14 นะครับ ส่วนข้างหลังนี่ขอบ 13 นะครับสำหรับ PCX 160 ตัวนี้นะครับ PCX ตัวนี้เครื่อง 4 วาล์วนะครับ 1 ลูกสูบนะครับ ส่วนเวฟ125 นี้ก็จะเป็น 2 วาล์วนะครับ 1 ลูกสูบนะครับ ก็คือเครื่อง 125 cc นี่ก็คือ 2 วาล์วนะครับผมนะ160 ตัวนั้น 4 วาล์วนะครับ นี่ครับความสวยของเวฟ125 นะฮะ สีขาวตัวนี้สวยนะครับ เป็นขาวเงานะครับ ตัดกับเบาะแดงนี้ก็เข้ากันดีนะครับเพื่อนๆนี่ ส่วน PCX ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสีดำนะครับโทนแบบดำแบบด้านๆหมดเลยนะครับนะ นี่ครับเป็นสีดำด้านหมดเลย นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรือนไมล์นะครับเวฟ125ก็จะเป็นไมล์แบบเข็มนะครับแบบธรรมดาอยู่เลยนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นสตาร์ทมือนะครับกุญแจก็เป็นแบบธรรมดานะครับ ส่วน PCX เนี่ยก็จะเป็นไมล์แบบดิจิตอลนะครับนี่ครับไมล์เขาแบบดิจิตอลเลยนะครับ ส่วนแฮนด์นี่ก็จะเป็นแบบทึบโครเมียมหมดเลยนะครับ แล้วก็สตาร์ทด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับผมนะฮะแล้วก็จะมีปุ่ม Idling Stop นะฮะ ตัวนี้ก็ การใช้งานก็คือเวลารถหยุดจอดนิ่งนะครับภายใน3วินาทีเครื่องก็จะดับเองโดยอัตโนมัตินะครับเวลาออกตัวก็ บิดคันเร่งนิดหนึ่งก็ไปได้เลยนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทมือนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำแตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผมนะครับ PCX ถังน้ำมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเปิดสวิตช์แล้วก็กดตรงนี้นะครับถังก็จะเปิดนะครับผมนะครับ ส่วนเวฟ125นะครับถังก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ถังน้ำมันอยู่ที่ 5.4 ลิตรนะครับก็คือถังเขาใหญ่มากนะครับ แล้วก็อัตราประหยัดน้ำมันของเวฟ125นะฮะอยู่ที่ 71.4 กิโลต่อลิตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องเก็บของนะครับผม กล่องเก็บของก็ใส่หมวกกันน็อกได้เต็มใบ1ใบนะครับส่วน PCX นี่กล่องเก็บของเขาใหญ่มากนะครับนี่ครับใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้2ใบนะครับเพราะว่าในส่วนเก็บของที่ใหญ่นะครับเพราะว่าเขาเอาถังน้ำมันนะครับไปอยู่ตรงโน้นนะครับผมนะฮะแล้วก็อัตราประหยัดน้ำมันของ PCX ตัวนี้ก็อยู่ที่ 50 กิโลต่อลิตร นะครับ ก็คือ50กับ71นะครับก็คือเวฟ125นี้ประหยัดกว่า PCX อยู่ประมาณ21กิโลต่อลิตรนะ ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ ในส่วนราคานะครับเวฟ125ตัวนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 59,000 นะครับส่วน PCX ตัวนี้อยู่ที่ 96,000 นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสวยนะครับของ PCX 160 นะครับส่วนตัวนี้จะเป็นความสวยของเวฟ125ตัวท็อปนะฮะ นี่ฮะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เคยใช้2รุ่นนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะครับสายออโต้เครื่อง160 cc ก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับผมนะฮะ กำลังฮิตเลยนะครับตอนนี้ก็จองประมาณเดือนหนึ่งก็ได้รถแล้วนะครับผมนะฮะ ตอนนี้รถก็เริ่มทยอยลงมาแล้วนะครับส่วน125ตัวนี้ก็จะเป็นปี 2022 นะครับแต่ว่าทรง 2021 นะตอนนี้ก็ยังมีขายอยู่เรื่อยๆนะครับยังไม่มีข่าวว่า รุ่นใหม่จะออกมาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็ ราคา 59,000 นะครับตัวเวฟ125ตัวท็อปนะครับ กับตัวนี้ 96,000 นะครับ PCX 160 นะครับปี 2022 นะครับผมนะ ความสวยที่แตกต่างนะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบเกียร์นะครับผม เกียร์วน4ระดับ1 2 3 4นะครับนะส่วนตัวนี้ก็จะเป็น แบบ automatic นะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ นี่ครับสวยทั้งสองรุ่นเลยนะครับ ชอบรุ่นไหนก็ เลือกเอานะครับ ระหว่างออโต้ 160 ซีซีกับเกียร์ 125 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ